เปลี่ยนดุมคลัตช์เครื่องตัดหญ้าแล้ว ใบไม่หมุน <laughs> แก้ไขยังไง เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับผม ลูกค้าเพิ่นไปเปลี่ยนดุมคลัตช์มาใหม่พี่น้อง พอกลับมาถึงบ้านสตาร์ทเครื่องดู ตัดหญ้าบ่ได้ นี่ครับ มาดูครับผม สาเหตุ เพิ่นไปเปลี่ยนดุมคลัตช์มาแบบตัวข้อมันน่ะพี่น้อง ข้อตรงที่สุบเข้าตัวนี้เนาะ เนี่ย ฟันมันเห็นไหม มันสั้นครับผม มันบ่ถึงนะ ก้านมันบ่ถึง พอเราเอานี่สุบเข้าไปแล้วนี่ นี่ใบตัดเลยเนาะ สุบเข้าไปดู มันก็บ่ถึงนะพี่น้อง นี่ ฟันตัวนี้ครับผมนี่ มันบ่ถึงครับผม นี่ ตัวนี้ครับ มันจะมีฟันนี่ครับ มันบ่ถึงครับผม มันเสมอกันพอดีเลย วิธีแก้ไขก็คือตัดออก 1 เซน แล้วก็เจาะรูยึดหัวเกียร์ใหม่ครับผม เดี๋ยวเราจะดึงนี่ออกก่อนนะ จะได้ตัดง่ายๆ ครับผม ฟันก็โอเคอยู่ ก่อน ตัดออกสักเซนหนึ่งครับผม ตัวเก่ามัน <laughs> ทิ้งไป เราก็จะเจาะประมาณนี้พี่น้องนะ เดี๋ยวเรามาร์กนิดนึง ตอกมาร์กนิดนึงครับ นี่มาแล้วครับผม ตัวมาร์กนี่ ก็จะตอกประมาณนี้ครับเนี่ย นี่ เราก็จะสุบเข้าไปแล้วพี่น้องทีนี้ เข้าไปเลยครับ ใส่ไปสิ ได้ไหม เดี๋ยวครับผม เดี๋ยวเราทดสอบดูครับ โอเคครับ แก้ไขเรียบร้อยครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สงค์ ชำนาญด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ